เนี่ยก็เหมือนเหมือนสอนนะครับเหมือนสอนคุณพิธาว่าเออไปยุ่งกับสมมุติเทพก็หมายถึงสถาบันทำไม นะครับชาวบ้านเราเนี่ยนับถือกันแต่ไหนแต่ไรมา คำพูดดูดีเลย นะครับมั่นคงสถาพรก็เพราะไอ้คำนี้แหละ ที่มันไปหลอกติ่งส้มด้อมส้มสาวกติ่งส้มด้อมส้มโง่ๆได้ไงแต่หลอกผมไม่ได้ครับ
ยังคงเป็นประเด็นพูดถึงต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะจากกรณีที่นายพิธาถูกเจ้าอาวาสที่จังหวัดเชียงใหม่ติติงในเรื่องของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะล่าสุดเลยค่ะหนุ่มโสภณได้ออกมาฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า นิ่งๆแต่จี๊ดใจจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ กำลังเป็นประเด็นที่ทำให้โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์หนักมากกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหลังเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวได้เดินทางไปยังวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสักการะพระประธานในอุโบสถพร้อมเข้ากราบนมัสการพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝายหินโดยเจ้าอาวาสได้มอบหนังสือธรรมะให้ก่อนที่จะนำเดินไปสักการะเจดีย์บรรจุอัฐิครูบาฝายหินปฐมสังฆราชของล้านนาไทย จากนั้นเจ้าอาวาสและนายพิธาได้สนทนาธรรมกันซึ่งเจ้าอาวาสวัดฝายหินได้กล่าวกับนายพิธาตอนหนึ่งว่าข้างบนราษฎรทั่วประเทศเขานับถือเขาเป็นสมมุติเทพชาวบ้านในประเทศไทยเขาเคารพนับถือมาแต่ไรมาอาตมาเสียดายมากติดตามข่าวทำไมถึงไปคิดถึงขั้นนั้นแล้วถ้าโยมไม่คิดบริวารเขาคิดซึ่งนายพิธาได้ตอบกลับไปว่าไม่ได้มีเจตนา ล่าสุดหนุ่มโสภณได้อัดคลิปฝากถึงนายกคนที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า โดยบอกว่าคำพูดสุดท้ายที่บอกว่าอยากให้สถาบันมั่นคงสถาพรก็เพราะคำนี้แหละที่มันไปหลอกติ่งส้มด้อมส้มได้แต่หลอกผมไม่ได้สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพรในตัวอยู่แล้วถ้าไม่มั่นคงสถาพรไม่อยู่มาได้ถึง หกเจ็ดร้อย ปีหรอกเฉพาะสมัยรัตนโกสินทร์เองก็สองร้อยกว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นพิสูจน์ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพรในตัวอยู่แล้วแต่พักหลังที่มีการพูดถึงสถาบันกษัตริย์กันมากขึ้นเพราะมันมีพรรคการเมืองบางพรรคถือกำเนิดขึ้นพรรคการเมืองนี้ก็กระทบกระเทียบแซะสถาบันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สาวกผู้สนับสนุนของพรรคการเมืองพรรคนี้ก็ใส่ร้ายบิดเบือนโจมตีสถาบันตลอดเวลาเช่นกัน
คุณพิธาครับ สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพรในตัวอยู่แล้วครับ ถ้าไม่มั่นคงไม่ไม่มั่นคงสถาพรเนี่ยไม่อยู่มาได้ถึง หกเจ็ดร้อย ปีหรอกครับ เพราะเฉพาะสมัยรัตนโกสินทร์เองเนี่ยก็สองร้อยกว่าปีแล้วครับณตอนนี้เนี่ย เพราะนั้นเนี่ย พิสูจน์ครับว่าสถาบันกษัตริย์มั่นคงสถาพรในตัวอยู่แล้วครับ แต่พักหลังมาเนี่ยที่มันมีการพูดถึงสถาบันกษัตริย์กันมากขึ้น เพราะมันมีไอ้พรรคการเมือง บางพรรคเนี่ยถือกำเนิดขึ้นไงครับคุณพิธา พรรคการเมืองที่ นี้เนี่ยก็กระทบกระเทียบแซะสถาบันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไอ้สาวกไอ้ผู้สนับสนุนของไอ้พรรคการเมือง พรรคนี้เนี่ย ก็ใส่ร้ายบิดเบือนโจมตีสถาบันอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน
ทั้งนี้หนุ่มโสภณยังบอกอีกว่าถ้าคุณพิธาอยากให้สถาบันมั่นคงสถาพรเหมือนที่คุณพิธาตอบกับพระคุณพิธาก็แค่ให้พรรคพวกหยุดพูดถึงสถาบันบอกให้สาวกของคุณพิธาหยุดให้ร้ายโจมตีสถาบันเท่านี้แหละสถาบันก็จะมั่นคงถาวรเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพิธาบอกอยากให้สถาบันกษัตริย์มั่นคงสถาพรแต่ในทางพฤติกรรมที่ตัวคุณพิธาและพรรคพวกคุณพิธาทำมันตรงกันข้ามมันคือการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นถ้าคุณพิธาอยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพรก็หยุดคุณพิธาและตัวพรรคพวกและตัวสาวกหยุดพูดถึงให้ร้ายสถาบัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณพิธาบอกอยากให้สถาบันกษัตริย์มั่นคงสถาพรเนี่ย แต่ในทางพฤติกรรมที่ตัวคุณพิธาและพรรคพวกคุณพิธาทำเนี่ยมันไม่ตรงมันตรงกันข้ามครับ มันคือการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณพิธาอยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพร ก็หยุด คุณพิธาและตัวพรรคพวกและก็ตัวสาวก หยุดพูดถึงให้ร้ายสถาบันนะครับ
ก็ชัดเจนนะคะหนุ่มโสภณอธิบายม้วนเดียวจบถ้าอยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงมั่นคงสถาพรง่ายๆเลยคือต้องเริ่มจากตัวของคุณพิธาและพรรคพวกก่อน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ